สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้นหากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะแม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะหากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปจะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิปไพ่เล่าเรื่องหัวข้อเรื่องยังไม่มีนะคะเมื่อแม่หมออ่านไพ่ทาโร่จบแล้วเดี๋ยวตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลัง วันนี้วันตรุษจีนแม่หมอใช้ไพ่สำรับ The Chinese Tarot และ Crystal Angels Oracle คลิปแรนดอมเพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญคำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติมอาจเป็นวันเกิดเดือนเกิดอายุของคุณและเขาหรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบ้านเลขที่หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ 80-100% ก็เป็นได้ ธาตุลมราศีกุมเมถุนตุล ธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู และธาตุดินราศีมังกรพฤษภกัน ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลข 1 2 3 4 5 6 8 9 10 13 31 16 61 21 และ 12 วันที่เกี่ยวข้องวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ และวันอาทิตย์ Random for You ไพ่เล่าเรื่อง Page of Swords พลังงานของใครคนหนึ่ง เขาไม่พอใจ ที่เห็นคุณเนี่ย ไม่สนใจเขา เพิกเฉยต่อเขา หรือตอนนี้ คุณเริ่มมีกิริยาอาการ ว่ากำลังเปิดรับใครคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ เขาหึงหวง เขาโมโห เขาหงุดหงิด เขาอยากมาแสดงตัว อยากมาแสดงอารมณ์อาการความรู้สึก ว่าเขาไม่พอใจ กับการที่คุณนิ่งเงียบไป กับการที่คุณไม่สนใจเขาเหมือนเดิม Six of Cups พลังงานของใครคนนี้เป็นคนเก่าๆ ที่คุณรู้จักแล้ว สถานการณ์ตอนนี้คุณกับเขานิ่งเงียบกันไป จะเป็นเขาแหละที่วนกลับมา เข้าหาคุณเข้ามาในความสัมพันธ์ เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์นี้ต่อไป เขาไม่มีวันที่จะยอมสูญเสียคุณไปได้ การกลับมาครั้งนี้ จะเป็นการกลับมาที่ทำให้คุณมีความสุข ยิ้มออกหัวเราะได้ ไม่ว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้ ความสัมพันธ์อาจไม่ชัดเจน หรือถ้าหากมีประเด็นปัญหากันทำให้คุณน้อยใจเสียใจทำให้คุณร้องไห้ มีแต่ความทุกข์ พลังงานจะเปลี่ยนแปลง เขาจะกลับมาทำให้คุณ รับรู้ได้ถึงพลังงานที่ดีของเขา ไพ่ใบนี้ ยังหมายถึง คู่จากอดีตชาติ ที่เขาเนี่ยมีสัจจะสัญญาร่วมกันกับคุณ ตัดไม่ขาด เลิกคิดถึงกันไม่ได้ เลิกรักกันไม่ได้ สุดท้ายแล้ว เขาจึงต้องหาวิธีการ หาแผนการที่จะวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณให้ได้ The Tower คนคนนี้เป็นคนที่คุณกับเขา นิ่งเงียบกันไปแบบที่ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ไม่ได้บอกลากัน บางคนทะเลาะกันรุนแรง ต่างฝ่ายต่างก็ไม่มีใครง้อใคร รอให้อีกฝ่ายหนึ่งทักทายหา รอให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายง้อ ก็ไม่มีใครที่จะเริ่มต้นก่อน กลายเป็นว่าปัญหายังคาราคาซัง ยังไม่ได้เคลียร์ใจกันตั้งแต่วันที่มีประเด็นกัน เขาจะเข้ามาในความสัมพันธ์ แบบกระทันหัน แบบเร็วพลันทันด่วน เขารอไม่ได้แล้ว เขากลัวมากๆ เขากลัวว่าจะมีใครคนอื่น มาแทนที่ในหัวใจของคุณ แม้เขาจะเป็นคนที่คิดช้าคิดนาน ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ แต่ถ้าหากถึงเวลาที่เขาตัดสินใจ คนคนนี้จะ take action แบบจู่โจม แบบรวดเร็ว คุณเนี่ยอาจจะตกใจกับสิ่งที่จะได้เห็น กับสิ่งที่จะได้ยิน ทุกอย่างจะกระทันหัน ทุกอย่างจะเข้ามาเหมือนกับสายฟ้าฟาดลงตรงกลางหัวใจ เขาจะเข้ามาด้วยพลังงานที่มี passion กับคุณอย่างมาก The Magician เขาเป็นคนที่เฉลียวฉลาด ไม่ว่าจะทำอะไรวางแผนการเอาไว้เป็นอย่างดี ไม่เคยผลีผลาม วางแผนในเรื่องการเข้าหาคุณมาเนิ่นนานแล้ว เขาเชื่อว่าถ้าหากเขา take action คุณจะต้องยอมรับข้อเสนอเงื่อนไขหรือยอมให้อภัยเขาได้ เขาจะกลับมาด้วยพลังงานที่มีเหตุและผล กลับมาบอก กลับมาพูด มาอธิบายทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงปัญหาที่เกิดขึ้น หรือกลับมาพูดความจริงในหัวใจของเขาว่าเขารู้สึกกับคุณอย่างมาก คนคนนี้ไม่มีกั๊กไม่มีฟอร์มแล้วนะ เพราะว่าถ้าหากเขายังนิ่งเฉย ยังมีมาด ยังกอดอีโก้ สุดท้ายเขาอาจจะต้องสูญเสียคุณไปจริงๆ Ten of Staves ไพ่ใบนี้คือ 10 ไม้เท้า เขาทุกข์มาก เขาหนักใจเหลือเกิน ความอดทนของเขาถึงจุดสูงสุด หมดสิ้นความอดทนแล้ว นิ่งไม่ได้ เก๊กไม่ไหวแล้ว ไม่มีมาดไม่มีฟอร์มแล้ว จะเข้าหาคุณแบบจู่โจม เข้าหาคุณแบบที่เปิดเผยความรู้สึกที่มากมายว่ารักคุณ เขาหนักใจ เขาทุกข์ใจ เขาเครียดมากๆ แค่คุณนิ่งเฉยเนี่ย เขาก็คิดไปต่างๆนานา ถ้าเขาเนี่ยไม่ใช่คนสำคัญ ถ้าหากคุณไปรักคนอื่น แค่เพียงเขาคิด เขาก็เจ็บปวดทุกข์ทรมาน ความกลัวที่จะสูญเสียคุณไปนี่แหละ จะเป็นตัวกระตุ้น เป็นตัวเร้าเขาให้กลับเข้ามา take action โดยเร็ว Four of Coins เขาหวงแหน เขาหึงหวงคุณหนักมากตอนเนี้ย คุณน่ารัก คุณมีพลังงานที่สดใสร่าเริง ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไรก็ตาม คุณเหมือนเด็กอยู่เสมอในสายตาของเขา และคุณน่ารักแบบนี้ ใครๆก็อยากเข้าหาคุณ เขามองว่าตัวเขาเนี่ยมีคู่แข่งมากมาย เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์ด้วยพลังงานที่ดี คุณจะต้องสนใจเขา คุณจะต้องตกหลุมรักเขา เขาจะทำพลังงานให้ดีที่สุด รวมถึงลักษณะภายนอกกลับมาแบบน่ารักขึ้น สดใสขึ้น ร่าเริงขึ้น เขาจะทำให้คุณเข้าถึงชีวิตเขามากขึ้น จะไม่มีกำแพง จะไม่มีระยะห่าง จะทำให้คุณเชื่อใจไว้ใจได้ ว่าสถานการณ์ที่เขากลับมาครั้งนี้ เขาเนี่ยต้องการที่จะ take action เขาจะทำให้คุณมั่นใจแน่ใจ ว่าการกลับมาครั้งนี้ เขาจะไม่หยุดนิ่ง เขาจะไม่หายออกไปจากความสัมพันธ์อีกแล้ว Five of Swords โอ้ ตอนนี้ ใครคนนี้ ความรู้สึกเขาเนี่ยตีกันหนักมาก เขาอยากจะไฟทุกคนเลยที่เข้ามายุ่งกับคุณ ถ้าหากใครนะ เข้ามาทำเหมือนจีบคุณชอบคุณ หรือเขาอาจจะไม่ได้จีบคุณก็ได้ แค่ไปชมคุณอะใต้คอมเมนต์หรือกดหัวใจให้คุณเนี่ยในแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ย คนนี้ก็โมโหแล้ว เกลียวกราดแล้ว ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะ มายุ่งทำไม ไปให้พ้น พลังงานแบบนี้เลย เขาไม่ยอมแล้ว เขาอยู่ไม่ได้แล้ว เขาไม่อาจที่จะทนเห็นคุณตกไปเป็นของใครได้ จะกลับเข้ามาแสดงตัวแสดงออกในความรู้สึกอย่างรวดเร็ว Nine of Swords มาแบบเร็วมากๆ ม้าตัวนี้เหาะมาเลย มาแบบด่วนจีมาแบบที่คุณไม่ได้ทันตั้งตัว เตรียมตัวรอรับการติดต่อสื่อสารจากเขา หรือเตรียมตัวไปรับเขาที่สนามบินด้วยนะ เขากำลังจะเดินทางแล้ว เขาจะต้องทำทุกอย่างเพื่อให้คุณตกไปเป็นของเขา Two of Swords เขาจริงจังนะ การเข้าหาครั้งนี้ ไม่ใช่ทำเพราะอารมณ์ ไม่ได้ทำเพราะว่าอยากจะห่วงก้าง แต่ทำเพราะว่ารักจริงๆ รักคุณมากๆ รักหนักแน่นมั่นคง เขาคิดมาตั้งนานแล้วคนนี้ อยู่ในความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบมันเนิ่นนาน ถึงเวลาแล้วที่เขาต้อง take action สักที เขาอยากให้คุณอยู่เคียงข้างเขา อยู่กันจนแก่จนเฒ่า พลังงานของเขาเป็นคนต่างชาติ หรืออาจเป็นคนไทยที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศ แผนการที่เขาคิดวางเอาไว้ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณไปอยู่เคียงข้างเขา ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสิ้นสุดความห่างไกลนี้ The Empress โอ้ เขามองคุณเลิศเลอ perfect เขามองคุณดีมาก เขาเลยหึงหวงห่วง ทั้งรักทั้งหลง เทิดทูนคุณเคารพคุณ เขาจะกลับเข้ามาแล้วแต่งงานกับคุณ ไม่ใช่กลับเข้ามาแค่ทักทายหา แล้วก็หายไป กลับเข้ามาสานต่อในความสัมพันธ์อย่างจริงจัง เขามองว่าพลังงานอย่างคุณเนี่ยหาไม่ได้แล้ว ถ้าเขาสูญเสียคุณไปเนี่ยนะ เขาจะต้องโทษตัวเองไปตลอดชีวิต ว่าเขาเนี่ยช่างโง่เขลาเหลือเกิน พลังงานของคุณสูงส่ง พลังงานจิตวิญญาณระดับสูง ไพ่ The Empress เนี่ย เป็นพลังงานของ Feminine ผู้หญิงที่มีพลังงานที่สูงที่สุด เป็น rare item นะ เป็นพลังงานที่สูงกว่าไพ่ Queen ไพ่ราชินีทุกหมวดหมู่ คุณคือคนเดียวเท่านั้น ที่เขาจะแต่งงานด้วย ที่เขาจะให้เป็นภรรยาเป็นแม่ของลูกเขา และก็จะไม่ยอมให้คุณไปเป็นของใครเช่นกัน คุณจะต้องเป็นภรรยาของเขาเพียงผู้เดียว Four of Cups คนคนนี้เขานิ่งเฉย เขานิ่งเงียบ แต่การนิ่งของเขาเนี่ย เขาแอบส่องคุณนะ แล้วตัวเขาเองเนี่ย ก็ได้คำตอบแล้วว่าคุณเป็นคนที่ใช่จริงๆ คุณเป็นเจ้าของหัวใจของเขา เขามีเสน่ห์มากๆ มีแต่คนเข้าหา มีแต่คนอยากออกเดทกับเขา มีแต่คนอยากเข้ามาขอโอกาส เสนอตัวมาเป็นคนรักมาเป็นแฟนของเขา เขาก็ตอบรับแบบเสียไม่ได้ ตอบแบบมีมารยาทไปอย่างนั้นแหละ ไม่มีใครที่จะทำให้เขารู้สึกได้มากมายเท่าคุณ เขาไม่เคยรู้สึกรักเสน่หา หลงไหลกับใครได้มากเท่าคุณ ไม่ว่าใครจะมาหยิบยื่นโอกาสหรือความรักให้ เขาไม่ต้องการ ความรักเดียวที่เขาต้องการคือคุณ Temperance เขาจะเข้ามาในความสัมพันธ์ และเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างจากเดิม เปลี่ยนอย่างยิ่งใหญ่ เปลี่ยนอย่างเวอร์วังอลังการ เขาจะเข้ามาขอคุณเป็นแฟน เขาจะมาเปิดตัวคุณ แล้วคนนี้เป็นประเภทชอบอวดแฟน นะ การเปลี่ยนแปลงแบบระฆังเนี่ย หมายถึงก้องดังกังวาน คนทั้งโลกนี้จะต้องรู้ว่าคุณเป็นคนของเขา ว่าคุณเป็นภรรยาเขา โอ้ย คนนี้เขาไม่ยอมหรอก นะ ให้ใครเข้าใกล้คุณน่ะ เขาจะแสดงสิทธิ์ในตัวคุณ เขาจะป่าวประกาศบอกทุกคนเลย เมื่อเขาเข้ามาในความสัมพันธ์ แล้วเป็นคู่รักคู่แฟนกับคุณ เขาจะลงในโซเชียลมีเดีย ป่าวประกาศ เป็นแฟนกับนะ แล้วก็ใส่ชื่อคุณ คนนี้ถ้าหากเข้ามาเปลี่ยนแปลง ความสัมพันธ์แปลว่ามั่นใจมากๆ แน่ใจมากๆ มีเกณฑ์ที่เขาเข้ามาแล้วจะขอคุณแต่งงานอย่างรวดเร็ว การเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่และกะทันหันจะเกิดขึ้นกับคุณ โสดอยู่ดีๆ เอ้า คุยกันไม่กี่วันเอง ขอแต่งงานซะแล้ว กลายเป็นภรรยาของเขา แต่งงานเรียบร้อย เนี่ยพลังงานเขารุนแรงแบบนี้เลยนะ จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงสถานภาพความสัมพันธ์ อย่างรวดเร็วอย่างจริงจังและมั่นคง Nine of Cups คนคนนี้เขารักคุณมาก เขามองว่าคุณน่ะเป็นเนื้อคู่ของเขา เขาอยากครอบครองคุณ อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณ มีการไปอ้อนวอนร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้เขาเนี่ยสมหวังในความสัมพันธ์นี้ ขอให้คุณเลือกเขา ขอให้คุณยังรอเขา ขอให้คุณยังไม่เปิดโอกาส ไม่เปิดหัวใจให้ใคร มีพลังงาน ความรักเพศสภาพเดียวกัน อาจเป็นหญิงรักหญิงชายรักชาย พลังงานคลิปนี้ก็เป็นพลังงานของคุณด้วยเช่นกัน Two of Coins เขาจะกลับมาแน่ คนที่นิ่งเงียบอยู่ตอนนี้ หรือคนที่มีประเด็นปัญหายังไม่ได้เคลียร์ใจกัน การวนกลับมาครั้งนี้ จะวนกลับมาเป็นความรักที่ดี เป็นความรักไร้เงื่อนไข เขาจะติดคุณมากๆเลยนะ เตรียมตัวรอรับ คนรักที่คลั่งรัก คนรักที่เสพติดคุณ คุณอยู่ไหนเขาอยู่นั่น เป็นเงาตามตัว เขาห่างคุณไม่ได้ เขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ เดท สิ้นสุดแล้วซึ่งความเจ็บปวด สิ้นสุดแล้วซึ่งความไม่ชัดเจนใดๆ เขาจะเข้ามาเคลียร์ประเด็นปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ให้คุณกระจ่าง ให้คุณได้คำตอบกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยปิดบัง หรือสิ่งที่เขาบอกไม่หมดหรือโกหกคุณในอดีต ปัญหาหรือความทุกข์ใจกำลังจะสิ้นสุดแล้ว ดวงชะตาคุณและเขาถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว ที่จะต้องสุขสมหวัง คนคนนี้เขารักคุณจริงจัง รักคุณจริงๆ เขาอยากอยู่กับคุณ จนวันสุดท้ายของชีวิต อยากให้ความรักนี้เป็นความรักสุดท้าย อยากที่จะเป็นคนรักที่ดีของคุณไปตลอดชีวิต The Lovers เขารักคุณมาก คุณเนี่ยเหมือนดอกไม้มาบานกลางหัวใจ ยิ่งมองคุณยิ่งหลงเสน่ห์ในตัวคุณ ยิ่งมีเสน่หาราคะ คนนี้เขาลุ่มหลงคุณนะ เขารักคุณ เขาชอบคุณทุกอย่างที่เป็นคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาภายนอก ก็ตรงสเปคเขาเหลือเกิน หรือนิสัยนะ หรือจิตใจ ความคิดสติปัญญา ทุกอย่างอะที่เป็นคุณน่ะ คนนี้เขาเชื่อมากๆว่าคุณนี่แหละ เป็นคู่แท้ เป็นคนที่โชคชะตาจัดสรรมาเพื่อเขา เขาจะเข้ามา take action เพื่อให้ได้เป็นคนรักของคุณ Four of Self สี่ไม้เท้า ช่วงนี้ไพ่สี่ไม้เท้าออกบ่อยนะ กำลังจะมีคู่แท้ทางจิตวิญญาณหรือว่าคู่ twin flame ได้ reunion กันเร็วๆนี้ ปีนี้ พลังงานคู่แท้ทางจิตวิญญาณ สี่ไม้เท้าเนี่ย เลข 11 เลข 11 คือบ้าน คือการแต่งงาน คือการรวมตัวกันเป็นหนึ่ง พลังงานคู่แท้ทางจิตวิญญาณ ที่อยู่ในสถานการณ์ แยกจากห่างไกล นิ่งเงียบนิ่งเฉยกันไปด้วยประเด็นปัญหาใดๆ พลังงานเขาเติบโตแล้ว พลังงานเขาตื่นรู้แล้ว ว่าเขาไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ เพราะจิตวิญญาณครึ่งหนึ่งของเขาคือคุณ ต้องกลับมารวมตัวแล้ว ต้องกลับมาทำความรักให้จริงจังหนักแน่น กลับมาอย่างไว กลับมาอย่างกระทันหัน เพื่อกลับมาอยู่กับคุณเป็นคู่ครองคู่ชีวิต อยู่เคียงข้างกันไปตลอดชีวิต แม่หมอตั้งชื่อไพ่เล่าเรื่องวันนี้ว่า การกลับมาอย่างกระทันหัน เพื่อเคียงข้างกันตลอดชีวิต ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Heightened Intuition สัญญาณที่เพิ่มขึ้น คุณจงเชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง เพราะจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งสัญญาณบอกคุณ ถึงพลังงานของเขาอะว่าตอนนี้เขารักคุณเพิ่มขึ้น เขาคิดถึงคุณเพิ่มขึ้น เขาโหยหาปรารถนาคุณ เขาขาดคุณไม่ได้ คุณจงเชื่อนะ กับสัญญาณที่คุณได้รับเพิ่มขึ้น คุณสามารถรับพลังงานหรือสื่อสารกับพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลได้ และคุณนี่แหละ เป็นคนที่รับรู้พลังงานที่ส่งตรงมาจากจิตวิญญาณของเขา สัญญาณที่เพิ่มขึ้นว่าเขารักคุณมากมาย รักคุณจนไม่สามารถที่จะขาดคุณได้ ต้องรีบกลับมารวมตัว Socialize or join in เข้าสังคมหรือเข้าร่วม เนี่ยคนนี้เป็นคนขี้เห่อ ขี้อวด เดี๋ยวเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วจะป่าวประกาศ ในโซเชียลมีเดีย แล้วก็พาคุณนะ ไปรู้จักครอบครัว พาไปรู้จักสังคมของเขา เพื่อนสมัยเรียน เพื่อนที่ทำงาน เพื่อนบ้าน โอ้ย บอกคนทั้งโลกเลย จากวันนี้ความสัมพันธ์จะจริงจังชัดเจน เขาจะพาคุณเข้าสังคม หรือพาคุณเข้าร่วมกับทุกกิจกรรมในชีวิตของเขา Healthy communication in relationships การสื่อสารที่ดีในความสัมพันธ์ เนี่ยกลับมาเป็นคนใหม่ กลับมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีต่อใจ กลายเป็นคนจิตใจดี ใจเย็น พูดจาดี สุภาพ อ่อนโยน เขาเปลี่ยนแล้วจริงๆ คุณทำให้เขาตระหนักรู้ถึงคุณค่าว่าคุณเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่จะหาได้ง่ายๆ ถ้าเขาดีไม่พอ ถ้าเขาไม่คู่ควร เขาสูญเสียคุณไปแน่ ความกลัวนี่แหละ ทำให้เขาต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทำให้เขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เพื่อยกระดับความสัมพันธ์สู่ความสัมพันธ์ที่ดี Busy times and multitasking เวลาที่ยุ่งวุ่นวายและการทำงานหลายอย่างพร้อมกัน เนี่ยอดีตคนคนนี้นะ ไม่สนใจหรอกความรัก ทำงานยุ่งวุ่นวายหาแต่เงินเป็นสำคัญ กว่าจะรู้ตัวก็เกือบสูญเสียคุณไปแล้ว หรือบางคนสูญเสียคุณไปแล้วนะ เขาต้องกอบกู้ความสัมพันธ์ต้องใช้แรงกายแรงใจ ใช้ความจริงจังจริงใจอย่างมาก อย่างแรกเลยเขาต้องไปจัดแจงชีวิตเขาก่อน ให้ออกจากความวุ่นวาย ไปจัดการเวลาให้สมดุล เพื่อให้มีความรักที่มั่นคงไปพร้อมกับการมีชีวิตที่มั่นคงเช่นกัน เขาจะทำสิ่งนี้ จะทำพลังงานให้สมดุล เพื่อให้เขามีพื้นที่ เพื่อให้เขามีเวลาสำหรับคุณ Value your self-worth ให้ความสำคัญกับคุณค่าของตนเอง จักรวาลบอกคุณว่ารักตัวเองให้มากนะ ให้ความสำคัญกับคุณค่าของตนเองให้มาก สถานการณ์ใดก็ตามที่เหมือนวิ่งตามเขา ไปไล่ล่าเขาไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องทำ อยู่เฉยๆและทำตัวให้เหมือนอัญมณีเหมือนเพชรอันล้ำค่าเม็ดนี้ เขานั่นแหละจะต้องวิ่งเข้ามา วิ่งเข้าหาไล่ล่าคุณ ถ้าหากคุณเป็นเพชร ไม่ใช่แค่เขาหรอกที่จะมองเห็น พลังงานที่ดีเช่นนี้มีแรงดึงดูดมหาศาล ผู้ชายทั้งโลกนี้ถ้าใครได้รับพลังงานของคุณ ก็อยากเข้าหาคุณทั้งนั้น ยิ่งเป็นแรงกระตุ้น เป็นแรงเร้าให้เขาต้องเข้ามาในความสัมพันธ์ เพราะเขาเห็นคุณค่าของคุณ ว่าเขาไม่อาจสูญเสียคุณไปได้ Self Confidence through God Confidence ความมั่นใจในตนเองผ่านความมั่นใจในพระเจ้า เชื่อมั่นในตัวเองโดยเชื่อว่าพระเจ้าทำงานผ่านคุณ คุณเป็นคนมีเซนส์สัมผัส มีญาณหยั่งรู้ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองและความรู้สึกของตัวเอง คุณเนี่ยเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลส่งพลังงานทำงานผ่านคุณเสมอ ไกด์ไลน์นำทางให้แสงสว่างคุณในการตัดสินใจกับทุกเรื่องราวในชีวิต รวมถึงความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วย คุณจะได้รับการนำทางและการปกป้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล Multifaceted หลายแง่มุม สถานการณ์หรือบุคคลที่คุณกำลังถามถึง มีหลายมิติหลายแง่มุม อย่าเพิ่งไปตัดสินเขา เห็นเขานิ่งๆเงียบๆ เหมือนว่าคุณไม่ได้สำคัญ เหมือนเขาไม่ได้สนใจ มีอีกหลายมิติในหัวใจเขา ในความคิดเขา ที่คุณไม่รู้ไม่เห็นเพราะเขาไม่ได้แสดงออก ในใจเขาเนี่ย คลั่งรักคุณ รักคุณมากมาย อยากแสดงออก อยากให้คนทั้งโลกนี้ได้รู้ถึงความรักครั้งนี้ รอให้เขา take action และคุณจะได้เห็นเขาในอีกหลายหลายมิติ ว่าบทบาทในการคลั่งรักของเขา ว่าบทบาทในการเป็นคนรักของเขา เลิศเลอ perfect แค่ไหน เพราะคนคนนี้เขาตั้งใจที่จะเข้ามาเพื่อแต่งงานสร้างครอบครัว อยากเป็นคู่ครอง เป็นคู่แท้ เป็นคู่ชีวิตกับคุณ การกลับมาอย่างกระทันหัน เพื่อเคียงข้างกันตลอดชีวิต นี่คือจุดมุ่งหมายของเขา แม่หมอขอจบคำทำนายไพ่เล่าเรื่องแต่เพียงเท่านี้ขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กด skip ข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอละกันนะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ